สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่เกม7บาทไปอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ วันนี้เนี่ย King Face ตัวใหม่นะครับ Harley Quinn ก็ได้ Update ลงเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาสุ่ม Gacha กันครับสำหรับคลิปสุ่ม Gacha ของผมในวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสุ่มลองเชิงก่อนแล้วกันนะ สัก1การันตีครับ โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สนามประลองไบเซลเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่เราจะสุ่มนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมขายของนิดนึงครับ นี่เลยครับชุด King นะครับ
以前のオイラとは違う。
โหบอกเลยเพื่อนๆ โคตรเท่ครับ เอาจริงเท่ทุกชุดนะ สำหรับ King ร่างนี้นะครับ เอาจริง <laughs> คือคิงเนี่ย
以前のオイラとは違う。
ผมเขาดีหมดเลยนะครับสำหรับ costume นะ ที่ไม่ใช่ผมเริ่มต้นนะครับ <laughs> ผมเริ่มต้นนี่ ผมว่ามันดูแบบตลกย้อนยุคยังไงก็ไม่รู้นะ โดยเฉพาะทรงนี้ครับ
以前のオイラとは違う。
โหบอกเลยทรงนี้เท่มาก และที่สำคัญนะครับ ตอนนี้ราคาเติมเพชรร้านเรือจิโร่เนี่ยตอนนี้ลงแล้วนะเพื่อนๆ ช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยต้องบอกว่าราคาเติมเงินเนี่ยแพงมากนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันปรับลดลงมาเยอะแล้วนะครับ ราคาเนี่ยไม่แรงเลยจับต้องได้นะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยดีกว่าครับ นี่เลยครับ สุ่ม Festival โพสำรวจครบ 2.5 ปี Grand Cross นะครับสำหรับตู้นี้นะครับตัวละครที่เราสามารถเลือกได้เมื่อครบการันตีเนี่ยก็จะมี 2 ตัวนะครับ จะเป็นบันนรกกับราชาพูดฮาร์เลย์ควินนะครับสำหรับอัตราการออกนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกันอีกทีนึง ตัวละคร Festival นะครับ4ตัวรวมกันเนี่ยจะอยู่ที่ 1% นะ จะไม่มีเพิ่ม rate pick up ตัวใดตัวหนึ่งเป็นพิเศษนะครับ King เนี่ยก็โอกาสเท่ากับตัว Fest ตัวอื่นเลยนะ ส่วนตัวละครอื่นๆในตู้นะครับ rate จะอยู่ที่ 0.2% ครับ ก็ตัวละครที่ผมอยากได้ในตู้นะครับ ผมพูดอีกทีนึงแล้วกัน <laughs> จะมี 4 ตัวล่างครับ นี่เลย eastin แดงนะครับ จันโดล่า ซีเกิดแล้วก็บุญฮิวนะครับ 4 ตัวนี้นะที่ผมอยากได้เพิ่มครับ โอเคครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาลุยเลยดีกว่า ก็สำหรับรอบนี้นะครับ รอบแรกเนี่ยผมจะใช้เพชรเปิดทั้งหมดเลยนะ มา 3 2 1 ไปครับ สำหรับตู้ Fest นะครับ rate มันโอกาสออก 4% นะเพื่อนๆ 4% ครับ เราต้องได้มากกว่าปกตินะ มา ก็เริ่มต้นรู้สึกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ <laughs> อากาศนี่ท้องฟ้ามืดครึมนะ
今度こそケリをつける。
ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับเฮ้ย โอเคครับ เดี๋ยว
エンチャントヘルブレイズ。
โอเค ได้อยู่ครับ ได้อยู่ ตัวแรกมาแล้วนะครับ ขอเป็น King Face มาเลยนะ King Face มาที ได้โปรดได้โปรดได้โปรดตัว Face ครับ ตัว Face 1 ใน 4 นะฮึบ 25%
ノブレス・オブリージュ。
โอเค
当然の結果よ。
โอเคเพื่อนๆไม่แย่ครับไม่แย่เป็นหนึ่งในตัวที่ผมอยากได้นะครับ
さあ。
eastin แดงนะ ก็ไปต่อเลยครับ skip แดงครับ ตาชิง โอเคครับมาตัวที่2นะครับให้มันสมกับเป็นตู้ festival หน่อยนะ แต่ยังไงก็สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับคือการไม่หลุด rate เพื่อนๆ <laughs> ต่อให้ออกเยอะขนาดไหนแต่ว่าถ้าหลุด rate นี่มันก็คือไม่ได้นะครับมา
今度こそケリをつける。
ฟาดไป โอ้รอบนี้ชนะด้วยครับ ขอ2เลยขอ2 festival ขอ2อีกตัว โอเค2ตัวครับ มา King Face King Face ฮาร์เลควินฮาร์เลควิน โอ้โหเทพเจ้าเกลือมาทำไมเนี่ยตัวแรก อุ้ย และ ตัวเฟสตัวเฟสคิง
どんくさいね、君。
เห็นปีกนี่เกือบเย่แล้วครับ sariel นะครับ
いい顔してる。
โอ้โห sariel นี่ผมตันแล้วเพื่อนๆตอนนี้ได้มาไม่ดีใจนะครับเป็นแค่เหรียญเกลือนะ ไม่เป็นไรอีกตัวครับ
ケツから言ってダッセーの。
โอเคครับอันนี้ก็เดลีเอลิเกลือนะครับน่าจะเดลีเอลิเขียวนะเรียบร้อยครับโอ้โหอันนี้หลุด rate 2ตัวเลย3ตัวแล้วนะรวมครั้งแรกนะครับมา ตานี้นิ่งครับตานี้นิ่ง ได้ไหมได้ไหม โอ้โหกระเด็นครับไปเลยจ้า skip แดงหนูหมูฮอก เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย โอเครับได้ครับรับได้ ได้โปรดได้โปรดได้โปรดช่วงชีวิตผมตอนนี้รู้สึกว่ามีปัญหารุมเร้าค่อนข้างเยอะนะครับขอกาชาดีๆมาปลอบใจหน่อยนะมา ชนะครับ โอเค มา ตอนนี้สิ่งที่ขาดคือ ตัวเฟนครับฮาร์เลควิน น่าจะตัวที่8ตัวที่9นะครับรอบนี้ โอเคฮอกจังออกไปแล้วด้วยต่อไปตัวที่7ครับน่าจะใกล้แล้วนะ ตัวที่8ยังไม่ใช่ครับ ถ้างั้นต้องตัวที่9แล้ว คิง อ้าวไม่ใช่ตัวที่10อันนี้ของจริงเพื่อนๆ3 2 1มาครับ คิง โอเค
ごめん。以前のオイラとは違う。
เรียบร้อยครับราชาพูดฮาร์เลควินเกตโตครับเย้ โอเค ตัวแรกได้มาแล้วนะครับใจชื้นแล้วครับอันนี้ใจชื้นแล้วนะ ก็ไปต่อเลยครับแบบนี้ Skip แดงครับ skip แดง โอเคครับ เอาหน่อยวันนี้เอาหน่อย เอาจริงสำหรับ King Face ตัวนี้นะครับบอกเลยว่า ulti ไม่ต้องตันมันก็โหดมากนะเพื่อนๆคือปกตินะครับเฟสตัวเก่าๆก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะต้อง ulti 6นะถึงจะโหดนะครับแต่ว่ารอบนี้ไม่ใช่เพื่อนๆ ulti 1ก็โหดได้นะครับฟาดไป ชนะด้วยครับชนะแบบนี้2ใช่ไหม2มา โอเคตัวเดียวครับ น่าจะตัวที่เท่าไหร่8นะผมว่า ตัวที่7ครับและ ตัวที่8ไม่ใช่นับผิดอีกแล้ว <laughs> วันนี้นี่คาดเคลื่อนเยอะนะครับตัวต่อไปแน่นอน King ตัวที่2โอเค เดี๋ยว
ごめん。以前のオイラとは違う。
โอเคครับตัวที่2โอ้โหอันนี้ของจริงเพื่อนๆตัวที่2มาแล้วนะครับไปต่อครับ หอกจังมาอีกแล้วหอกจังมาอีกแล้ว ได้ไหม โอเคไม่เป็นไรต้องให้เขาพักบ้างครับต้องให้หัวหน้าดัตเราพักบ้างนะ ออกมาติดๆกันแล้วครับ3 2 1ฮึบ skip แดงหมูฮอก โอเค มาครับวันนี้นี่ของจริงเพื่อนๆ เอาจริงเอาคิงแบบให้ครบ6ตัวไปเลยก็ดีนะก่อนการันตีนะครับจะได้ไม่เสียเพชรเพิ่มด้วยนะนี่
今度こそ
ชนะเลยได้ไหมชนะเลยได้ไหม ฟาดไป
インスタントセレブレーション。
ถ้าเกิดชนะนี่ บอกเลยเพื่อนๆต้องมา2นะครับแบบนี้รอบนี้2แน่นอน2แน่ๆเฮ้ย โอเคตัวเดียวครับตัวแรก 25% โอเค
ごめん。
เดี๋ยวนะคิงตัวที่3ครับ เดี๋ยว เฮ้ย ป่าเดวันด้วย เอาจริงตอนนี้ <laughs> ผมพูดอะไรไม่ออกเลยครับผมพูดอะไรไม่ออกแล้วเพื่อน3 2 1ไปต่อครับมา ผมบอกเลยตอนนี้นี่ห้ามหยุดเด็ดขาดนะครับห้ามหยุดเด็ดขาด สวนไปครับบอกแล้วว่าห้ามหยุดนะ ฟาดไปโหเดี๋ยวเมื่อกี้ดึงติดขัด ดวงเป๋ปะเนี่ยดวงเป๋ปะเนี่ย โอเคครับตัวที่เท่าไหร่ตัวที่5นะรอบนี้ มากอคิอุสครับ 25% โอเคน้อง DNA ยักษ์นะครับอันนี้สีฟ้านะเริ่มต้นเลย DNA ตัวนี้ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรตอนนี้ถือว่าเลทดีมากครับไป โอเคไม่ไหวจริงด้วย หอกจัง มาไหม โอเคไม่รอดครับ ไม่เป็นไร เรามีการันตี SSR นะครับรอบนี้ มาดูกัน rate 25% นะครับสำหรับตัวเฟสนะ1ใน4ครับ มา3 2 1 คิง โอเคลิเลียแดงครับโอ้โหอันนี้เกลือนะตันไปแล้ว skip แดง <laughs> เอาหน่อยเอาหน่อยท่านหัวหน้า Meliodas โอ้โหบอกเลยเอาให้ปิดคลิปสวยๆไปเลยนะครับสำหรับตู้เฟสรอบนี้นะ จะเป็นตู้แรกไม่เอาไม่เอาผมไม่พูดผมไม่พูด <laughs> ยังไม่พูดอะไรดีกว่า
今度こそケリをつける。
รอให้ผลลัพธ์มาทีเดียวนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยพูดครับฟาดไป
エンチャントヘルブレイズ。
ชนะแบบนี้คอ2ชนะแบบนี้คอ2โอเค2ตัวจริงด้วยครับมา โหบอกเลยวันนี้รู้สึกถึงพลังครับน้องเดียนเน่นะครับ มารอรับคิงใช่หรือไม่ ต่อไปตัวที่6ครับ ยังไม่ใช่นะน่าจะตัวที่7ครับไซมอนคุงและ 25%
これでまた一歩野望に近づいたの。
โอเคลิเลียนะครับโอ้โหมา2ตัวติดเลยมาทำไมเนี่ย
私の力を証明するのよ。
อันตีผมตันแล้วมั้งลิเลียเนี่ยมาคิง
任務完了。
มายกแกงครับลิเลียกับโมโนนะ เรียบร้อยครับ2เกลือ เฮ้ยรอบนี้โหลดนานรอบนี้โหลดนาน <laughs> ผมว่าต้องเป็นตัวที่ยังไม่เคยมาเพื่อนรอบเนี้ย เป็น SSR ที่ยังไม่เคยมาวันนี้นะ ตัวที่4ครับตัวที่4สวีโก้นะครับ สวีโก้และ คิงเฟส
勝者はすでに決まっています。
<laughs> ต้องบอกว่าเป็นตัวที่ยังไม่เคยมาจริงๆนะแต่ดันเป็นป่าครับโอ้โหป่าแดง รอบนี้นี่ไม่มีฉากพิเศษเลยนะครับดาบลอดเวนกับป่าเดวันเนี่ยยังไม่มาเลยนะ สีฟ้าเลยรอบนี้ ได้ไหมเนี่ย โอเคสีทองครับเรียบร้อย สวนไม่สวนโอ้เอาจริงรู้สึกเริ่มแล้ว <laughs> เริ่มเข้าโหมดแล้วเริ่มเข้าโหมดถ้ารอบนี้แล้วก็รอบหน้าไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวผม ต้องขอ reset หน่อยนะออกเข้าใหม่นิดนึงครับมา ลุงไหมลุงลุงลุง โอเคสีทองครับ เรียบร้อย มาขออีกรอบหนึ่งไม่ได้นี่เดี๋ยวเราออกเข้าใหม่แป๊บหนึ่งนะฮึบ ฟาดไป โอเคครับเรียบร้อย มาเดี๋ยวผมรีหน้านี้แป๊บหนึ่งนะ กดออกเข้าใหม่แค่นี้เลยครับ <laughs> ไม่ได้แบบรีเกมอะไรนะนี่ต้องเลื่อนๆครับต้องเลื่อนๆ
死ぬなら早く失ったものは二度と元には戻。死ぬなら早くしろ。
眠くなってきたぜ。失ったものは
โอเค
二度と元には戻らない。
ไปครับ โหลดนานรอบนี้โหลดนานมา บอกแล้วโหลดนานครับโอ้โหจริงโหลดนานนี่มันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะเพื่อนๆโหลดนานอย่างแรกเลยนะครับคือได้ตัว SSR แน่นอนใช่ไหมอย่างแรกอย่างที่2เนี่ยมันจะเป็นตัวที่เรายังไม่เคยได้นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าคิงเนี่ยน่าจะหมดหวังนะ ก็เดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นตัวอะไรนะครับ ขอตัวที่ผมอยากได้หน่อยแล้วกันนะตัวแรกเลย ตัวเฟสที่เฟส
ザ・ワン。
โอเคครับป่าเดอะวันนะตัวที่2ครับโอ้ป่าผมตันไปแล้วเพื่อนๆหรือยังไม่ตันอะ <laughs> ถ้าไม่ตันนี่ก็ขาดตัวเดียวนะแต่อันนี้นี่เกินแน่นอนครับเกินแน่ๆไป มาแล้วมาแล้ว บอกเลยเริ่มเป็นการแบบเขาเรียกว่าอะไรไหลเวียนที่ถูกต้องนะครับจังหวะตอนนี้ มา King Face เอาให้จบครับใน1การันตี ฟาดไป ชนะด้วย ไหวไหมไหวไหม โอ้โหลุงซ่อนครับอันนี้ลุงซ่อน มาเดี๋ยวต้องค่อยๆไล่กดไป อาจจะเป็นสสิทธิ์ลูน กอกิอุส กอกิอุส อันนี้เปล่าไม่ใช่อาเดนนะครับ ส่วนมากมันจะอยู่ในตัวสีทองนะมันไม่ค่อยอยู่ตัว สีขาวเท่าไหร่นะครับมาอันนี้หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ใช่โกเขียวนะครับ อัศวินศักดิ์สิทธิ์ลูนและ อันนี้แหละ อันนี้แหละ คิง ไอ้
俺の勝利だな。
โอเคซีเกิดนะครับ
俺はザントンベルグの当主、シグル。
ยังไม่ตันนะยังไม่ตัน ได้อยู่ตัวนี้ได้อยู่ลุงที่ โอเค เอาหน่อยเอาหน่อย มาหน่อยมาหน่อย
今度こそケリをつける。
ลุงไป ลุงครับมาโอเค มาครับมาครับต้องมาแล้วต้องมาแล้ว คิงตัวที่4 25% เฮ้ยเมื่อกี้ตำแหน่งที่4พอดีนะครับ4ลุงแสดงว่ามันจะต้องเป็นคิงตัวที่4แน่ๆเพื่อนๆหัวหน้า Meliodas ครับ ไซมอนและ 25%
どんくさいね、君。
โอเค sariel นะครับโอ้โหจริงตัวที่มันแบบไม่เพิ่ม
いい顔してる。
rate pick up เนี่ยทำไมมันได้บ่อยกว่าตัวเพิ่ม rate pick up ผมไม่เข้าใจจริงๆนะตรรกะเกมนี้ มาเพื่อนๆ 25% นะครับ1ใน4นะ ขอร้องตัว Fest ตัวไหนก็ได้ครับที่ไม่ใช่ป่าเดวันนะ <laughs> เพราะตัวที่เหลือเนี่ยผมยังไม่ตันนะ3 2 1ฮึบ โอเค เดี๋ยวครับ King ตัวที่4มาแล้วเท่ากับว่าตอนนี้ผมขาดตัวสุดท้ายตัวเดียวเพื่อนๆมา โอ้โหสีฟ้าครับ เรียบร้อยตอนนี้ไม่รอดจริงด้วยแต่ว่าได้ทองมาเยอะนะครับ โอ้โหรู้สึกไม่มีพลังเลยรอบนี้ไอ้โอเคครับ ไม่มีแต่ว่ามีนะจริงๆแล้วมีครับมา ฟาดไป เอามา2เลยขอ2 3เลยก็ได้วันนี้ยังไม่เห็น3เลยครับ <laughs> เริ่มโลภนะ3ตัว โอเคตัวเดียวครับแต่ไม่แน่อาจจะมีลุงซ่อนนะผมว่า เป็นไปได้ครับเป็นไปได้ The Last King เอ้ยโอเค จันโดล่าครับ
遅い。
โอ้โหอันนี้โอเคเลยเพื่อนๆจันโดล่าผมรู้สึก ulti ประมาณ2เองหรือเปล่า2หรือ3นี่แหละครับ ไม่น่ารอด โอเคเรียบร้อย สำหรับวันนี้เนี่ยไม่เห็นป่าเลยเพื่อนๆดาบลอดเวนก็ไม่มานะปกตินี้ต้องมาบ้างนะครับอันนี้ไม่มาเลยอะ ฟาดไป ลุงทีลุง หน่อย โอเค เรียบร้อย reset ครับ reset ไม่ได้นะแบบนี้ไม่ได้ถ้าเกิดแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ เวลาที่เพื่อนๆเปิดไม่ได้บ่อยๆนะครับอย่าเปิดต่อเนื่องนะต้องแบบ ทำอะไรอย่างอื่นบ้างนะครับสลับไปนู่นไปนี่หน่อยนะ
失ったものは
ให้มัน reset ครับมา
死ぬなら早く失ったものは
ดวงเราจะ reset แล้ว
死ぬなら失ったものは死ぬなら失ったものは二度と元には戻らない。
คิงตัวสุดท้ายก็จะมาหาเราครับ ฮึบ ได้ไหมโอเคเดี๋ยว บอกแล้วเพื่อนๆสูตรนี้ใช้ได้ครับมา ไม่รู้นะว่าเพื่อนๆจะใช้ได้หรือเปล่านะครับแต่ว่าวันนี้ผมใช้ได้นะ <laughs> อิงจากตัวเองเป็นหลักนะครับฟาดไป มาทีฮาร์เลควิน กี่ตัวกี่ตัว โอเค2ตัวครับ โอ้โหสีทองก็เยอะมา โอเค
欲が過ぎると身を滅ぼすぞ。
merlin ครับ
私の姿がどうであれ、
น้องโรลินของเรา ulti น่าจะ6แล้วนะครับตัวนี้
お前は私にかなわない。
ตอนนี้ขาดจริงๆเนี่ยคือขาดพี่บันนะกับคิงครับอย่างละตัวนะ คือถ้าได้ตัวใดตัวหนึ่งมาเนี่ยบอกเลยว่าจบครับปิด job เลยนะตู้เฟส น่าจะตัวต่อไปครับ3 2 1และ เอายัง <laughs> วันนี้นี่วืดเยอะนะมา 25% คิง
これでまた一歩野望に近づいたのね。
โอ้โหเอาจริงๆลิเลียนี่ตัวที่ 3ครับ
私の力を証明するのよ。
ไม่เพิ่ม rate นะแต่มาตัวที่3โอ้โหปวดหัวเลยลิเลีย ก็สำหรับตัวสุดท้ายเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้แล้วนะผมว่าผมมีโอกาสสูงนะครับที่อาจจะไปเลือกบันนะเพราะว่าบันเนี่ย ulti 5กับ6มันต่างกันเยอะนะเพื่อนๆซึ่ง ID ผมเนี่ยตอนนี้มีแค่เท่าไหร่5นะ ulti แค่5ครับมา หน่อยมาหน่อย
今度こそケリをつける。
ปลุกความฮึกเหิม โอเคครับ ฟาดไป ได้โปรดได้โปรดคิงหรือบันก็ได้ครับคิงหรือบันก็ได้ตัวใดตัวหนึ่งจบเลย โอกาส1ใน4แล้วก็ 50% นะว่า อาริโอนี่ จูโดตัวที่4ครับตัวที่4พี่บันและ เฟส
最初からお前らに勝ち目などなかった。
<laughs> ไม่ใช่ merlin นี้โอ้โห merlin โรลินก็ไม่เอาแล้ว แต่ถ้าได้เป็นโรลินยังดีกว่านะผมเอาเศษรวมกันไปแลกได้นะครับมาก็เดี๋ยวรอบสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวเรา เข้าสูตรหน่อยแล้วกันเพื่อนๆ เอาชัวร์ครับให้มันออก SSR นะ มา
死ぬなら失ったものは死ぬなら失ったもの死ぬなら早くしろ。
เข้าสูตรครับเข้าสูตร โอเค
失ったものは
เสร็จแล้วไป
二度と元には戻らない。
ได้ไหม เอาจริงสูตรของจริงครับวันนี้ทำ3รอบติด3รอบนะว่า ตัวสุดท้ายขอจบสวยๆอย่าหลุดเลทขอเป็นตัวเฟสครับคิงหรือบันนะคิงหรือบัน
今度こそケリをつける。
คิงบันคิงบัน ฟาดไป
エンチャントヘルブレイズ。
ชนะด้วย มาทั้งคู่เลยก็ดีครับ <laughs> ถ้ามาทั้งคู่นี่บอกเลยนะโคตร epic 2ตัวครับมา โอเคลุงเคนครับตัวแรกและ 25%
ノブレス・オブリージュ。当然の結果よ。
โอเคน้อง eastin แดงนะครับไม่แย่ไม่แย่ ulti ยังไม่ตันครับไม่เป็นไรเรายังเหลืออีก1โอกาสครับ อาริโอนี่ อุ้ย พี่บันโหบันมาก่อนอีกแล้วนะรู้สึกลางไม่ค่อยดีเลยพี่บัน อัศวินศักดิ์สิทธิ์ลูนครับและ อันนี้เบ้าใช่แล้วคิง
俺は無事にいた。
เรียบร้อยครับ บันเกตโตนะ โอ้โหบอกเลยเพื่อนๆ เป็นตู้ festival นะครับที่ผมฟินที่สุดแล้วนะสำหรับรอบนี้นะครับ อันนี้เลือกไม่ต้องคิดเลยครับ ฮาเล่ควินไปเลยครับ เรียบร้อยครับ โอเคก็มาดูผลประกอบการนะครับวันนี้ฮาเล่ควินตัวใหม่นะครับเกตโตนะครับเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวมาดูกันว่านอกจากฮาเล่ควินเนี่ยผมได้อะไรมาบ้างนะครับ ก็ แบ่งเป็นอะไรดีผมว่าแบ่งเป็นฟิลเตอร์ธาตุดีกว่านะน่าจะแบ่งง่ายกว่านะครับ ถ้าทั้งหมดเลยก็ได้ ก็ตัวแรกนะครับซีเกิดนะครับ เฮ้ย ulti ผมตันไปแล้วเหรอ โอเคเพื่อนๆตันไปแล้วนะครับวันนี้ <laughs> ถ้าจะจำผิดนะครับซีเกิดนะ แต่ว่านี่ครับพี่บันนะไม่ตันครับ โอ้โห6/6เรียบร้อยครับ เอาไปเลย โอ้โห บอกเลยดองมานานมากนะครับสำหรับบัน โดนคนอื่นเขา ulti ขั้น6เก็บมาบ่อยมากนะ ตัวเองนี่ใช้ไม่ได้สักที แล้วก็ตัวที่2นะครับโรลินครับ โรลิน อ๋อ ยังไม่6นะ แค่5อยู่ครับตอนนี้ ไม่เป็นไร แค่5นี่ก็โอเคแล้วครับ5กับ6มันต่างกันแค่ damage นะของ merlin ยังได้อยู่ครับ แล้วก็ป่าเดวันนะครับ โอเค ป่าขาดเหรียญเดียวนะ วันนี้ได้มา2ครับ เรียบร้อยครับป่า แล้วก็ได้ sariel นะครับ sariel เนี่ยรู้สึกได้มา2นะวันนี้ แล้วก็จะมีเดลิเอลิเขียว1นะครับ มีตัวอะไรอีก <laughs> ป่าแดงนะครับ ป่าแดง1แล้วก็ มีตัวอะไรอีก มีตัวอะไรอีก ลิเลียนะครับ เอ้ย ลิเลียผมยังไม่ตันเหรอ อ๋อตันแล้วนะครับ อันนี้ ลิเลียผมได้มาเท่าไหร่3นะครับ <laughs> วันนี้ได้ลิเลียมา3เลยนะ เยอะมากครับ แล้วก็ eastin แดงครับ eastin แดงเนี่ยรู้สึกขาดเยอะนะ นี่ครับ เพิ่ง2เองนะ ได้มาเป็น4ครับ ก็อัพไปเลยครับ น่าจะมีโอกาสได้ใช้แหละ eastin แล้วก็มี merlin เขียวนะครับ merlin เขียวผมได้มา1นะวันนี้ เอาจริงได้เยอะเนี่ย รวมกี่ตัวเนี่ย ไม่ได้นับเลย โมโนฟ้า1นะครับ น่าจะหมดแล้วครับ ประมาณนี้นะ ผลประกอบการของวันนี้ครับ แต่ที่เด็ดสุดคือนี่เลยครับ ฮาเล่ควินครับ โอเค ulti 5นะครับเพื่อนๆ ไม่เป็นไรนะ ulti ไม่6ไม่เป็นไร เพราะว่ารู้สึกว่า ulti ขั้น6เนี่ยมันไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรพิเศษเพิ่มเติมนะครับ ก็เดี๋ยวผมลองอัพให้ดูเลยแล้วกัน กรณีครับ ulti ขั้น5นะครับ กับ ulti ขั้น6นะ โอเคเพื่อนๆ ต่างนะครับ ไม่ใช่ไม่ต่างนะ <laughs> เอาจริงต่างเยอะมากนะ damage เพิ่ม damage เนี่ยจาก 20% เป็น 40% เลยครับ แล้วก็เพิ่ม damage ตั้งต้นของท่านะ ให้อีก 40% ด้วยครับ โห เอาจริงต่างเยอะมากเลยนะของคิงเนี่ยทำเป็นเล่นไป แต่ไม่เป็นไรผมคิดว่า5เนี่ยผมโอเคแล้วนะ ไม่โลภครับ เดี๋ยวตู้ต่อๆไปก็มีโอกาสได้คิงนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปเปิด Gacha ในวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็ต้องขอตัวก่อนนะ เดี๋ยวน่าจะต้องไปจัด costume ของคิงเลยครับ อยากรีบจัดแล้วก็รีบเอามาลง PVP นะครับ ทดสอบความโกงของมันนะ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เปิดตู้ Fest นะครับ ผมก็ขออวยพรให้เพื่อนๆทุกคน เปิดได้ตัวละครที่อยากได้นะครับ ได้คิงออกกันไวๆ ถ้าเกิดใครที่เปิดไม่ออกเยอะๆ ลองทำแบบผมในคลิปก็ได้นะ ไม่รู้ว่าจะช่วยเพื่อนๆได้หรือเปล่านะ แต่ว่าสำหรับผมวันนี้บอกเลยว่า work มากครับ ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้ละกัน แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Shining star 続れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ I'll be for my sensation 果てしない道の向こうでまぶたの。